อืม
อุ๊ย
เขิน
เฮ้ยอะไรติดหลังไม่รู้อ่ะดูให้หน่อยดิ
사랑을 했다. 우리가 만나 지우지 못할 추.
เอาละฮะก็ขอกราบสวัสดีผู้เฒ่าผู้แก่พริตตี้รองเท้าแตะแล้วก็วีรบุรุษนักซิ่งบนทางหลวงกันด้วยนะครับวันนี้นะครับก็อยู่กับผมไอภูมิมันอีกแล้วนะครับทุกคนเอออาจจะแปลกใจนะครับที่ผมมาแบบหน้าตาแบบนี้นะครับแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมาอยู่ในหน้าต่างนี้นะครับก็ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในเว็บที่มีชื่อว่า Omegle นะครับผมก็เป็นแบบยังไงอะคล้ายๆ เอซ่านะครับเป็นโปรแกรมที่แบบคล้ายๆกับ เอซ่านะครับผมในโทรศัพท์ผมไม่แน่ใจนะว่าเล่นได้หรือเปล่าน่าจะเล่นได้นะเพราะว่ามันมีให้โหลดอยู่เออตอนแรกนะครับผมอยากทำ เอซ่านะครับแต่ว่าคือเว็บของ เอซ่านะครับคือมันใช้ไม่ได้อะมันเล่นไม่ได้ไม่รู้ว่าเป็นไรนะครับผมผมก็เลยแบบเออมาเล่น Omegle แล้วกันคือผมเห็นคนเล่นเยอะมากเลยนะครับอ่าโปรแกรมนี้แต่ผมไม่เคยลองเล่นเลยนะครับก็อันนี้ก็คือจะเป็นครั้งแรกและที่ผมไม่กล้าเล่นนะครับเพราะว่ามันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนต่างชาตินะครับเยอะมากแล้วผมแบบเป็นคนที่แบบไม่เก่งอังกฤษนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าแบบถ้าผมสุ่มไปเจอแล้วผมจะพูดอะไรกับเขาอะไรประมาณนี้นะครับฝากทุกคนนะครับผมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอภูมิด้วยนะครับผมก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับของ Omegle นะครับโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปสุ่มคนแรกกันเลยนะครับผมไปดูกันครับว่าเราจะเจอผู้หญิงน่ารักน่ารักหรือเปล่าโอเคไปสวัสดีครับ
โอเคครับ
ทำอะไรครับเนี่ย
หอมใจอยู่ค่ะ
เอาแล้วปิดปากทำไมอะครับ
อืมมันมันเลอะปากเออต้องต้องเช็ดก่อน
อ๋อกินอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
นี่อยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่โอ้เป็นสาวเหนือเหรอครับ
น่าจะพูดเหนือไม่เป็นอ่ะ
อ้าวเราคืออยู่เชียงใหม่คือแบบอยู่มากี่ปีแล้วอะเพิ่งมาอยู่เหรอ
เออจะพูดแต่ภาษากลางใช่
อ๋อแล้วมาอยู่กับใครอะมีใครอยู่กับใครบ้าง
คนเดียว
อยู่คนเดียวไม่เหงาเหรอครับ
อืมเหงา
อ๋อให้ผมไปอยู่เป็นเพื่อนไหมอะ <laughs> เอ้ยคุยกับผมมองหน้าดิแล้วชื่ออะไรครับ
เข้าชานมค่ะ
ชานม
อืม
ผมไม่เคยได้ยินแบบคนแบบชื่อแบบนะชานมมีด้วยเหรอ
อืม
ใช่เหรอแล้วแล้วเพื่อนส่วนใหญ่นี่เพื่อนเรียกแบบแค่แบบชื่อหน้าหรือว่าแบบเรียกแค่ชาเรียกแค่นมอะไรแบบนี้ป่ะหรือว่าแบบเรียกเต็มเลย
เพื่อนเรียกแค่นมอ่ะ
ใช่เหรอเรียกเรียกเต็มเลยเหรอ
เรียกแค่นม ไม่เรียกเรียกนมเฉย
อ๋อ <laughs> ทำไมเรียกนมอ่ะทำไมไม่เรียกชาอะไรอย่างเงี้ย
ๆเอาไม่รู้อ่ะมันมันมันชอบบูลลี่
อ๋อสวัสดีครับ
มันก็อย่างเงี้ยแหละเพื่อน
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
จอยครับจอย
จอย
จอยจอย
เรียกจ่อยได้ไหมครับ
อ้าวพี่ผมใส่เสื้อเหลืองแล้วมีแต่คนกดข้ามว่ะ
เอาก็ เฮ้ยไม่เอาไม่พูดดีกว่า
เอ้าผมยังไม่ได้หมายถึงใครเลย
เออก็
ใส่เสื้อเหลืองก็ผิดเหรอพี่
พี่รู้พี่รู้แต่เองก็เออไม่เอาไม่พูดดีกว่าไม่ต้องพูดถึง
วันนี้วันจันทร์เนี่ยวันจันทร์ก็ใส่สีเหลืองดิ
โอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเปรี้ยวค่ะ
ชื่อเปรี้ยว แล้วพี่เปรี้ยวเหมือนชื่อไหมครับ
ใช่เปรี้ยว ไม่
อ๋อ <laughs> แล้วพี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
<laughs> ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ยี่สิบเอ็ด โอ้เล็บสวยนะครับเนี่ยสีสวยนะ
อยากเอาออกแล้วเอาดี
ใช่หรอแบบถอดออกเลยนะทั้งเล็บเลยอะ
ๆเออเอาออกทั้งนิ้วเลย
เวอร์เวอร์เวอร์
<laughs> แล้วเราอายุเท่าไหร่อ่ะ
ให้ถ่ายครับพี่
เท่ากันแน่เลย
ใช่หรอ
อืม
ผมแก่ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เออขอโทษ
ไม่ไม่ไม่ผม
สิบแปดอะ
ผมผมแบบหน้าแก่ปะ
ไม่นะไม่แต่คิดว่ามันกวนหรือเปล่าแบบ อายุเท่ากันแต่เรียกพี่อย่างเงี้ย
เฮ้ยเป็นรุ่นน้องผมจะผมจะเรียกแบบคุณอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นพี่หรือแบบ อ่าหรือไม่ก็รุ่นเดียวกันอะไรเงี้ยผมจะเรียกแบบพี่หมดเลย ให้เกียรติให้เกียรติ
อ๋อ เอ้ยรู้สึกแก่อะเอาแล้วสรุปอายุเท่าไหร่
ผมสิบเก้าสิบเก้าแก่กว่าปะแก่กว่าสิบเก้าปะ
เออได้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 เหมือนกัน
ใช่เหรอ แล้วพี่อยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
อยู่ขอนแก่นค่ะ
อุ้ยเป็นคนอีสานเหรอเนี่ย
แมน
อ๋อ
แล้วเป็นคนที่ไหน
คนทุกที่เลยไปไหนผมก็เป็นคนหมดเลย
เออเฉียบ <laughs> เฉียบมาก
<laughs> แล้วพี่อยู่แถวไหนของขอนแก่นอะ
เอิ่มเรียนอยู่ขอนแก่นอะแต่ว่าบ้านไม่ได้อยู่ขอนแก่น
เรียนมขเหรอครับ
ใช่
อ๋อ
เอ้ยแล้วแกมีแต่ถามอย่างเดียวก็คือไม่บอกเลยว่า ตัวเองอยู่ไหน
อ่าเดี๋ยวตอนแรกอ่านผมผมจะเรียงไทม์ไลน์ให้เลยนะ
ไม่ <laughs> ไม่เอาปัจจุบันเลยได้ไหม
ไม่เอาผมเรียนไทม์ไลน์เลยตอนแรกผมอยู่ ผมอยู่ชัยภูมิ ชัยภูมิเสร็จปุ๊บผมก็ย้ายไปอยู่ขอนแก่นพอย้ายไปอยู่ขอนแก่นได้ประมาณเดือนสองเดือนผมก็ย้ายมาอยู่ราชบุรี
อืม
แล้วก็ล่าสุดผมกำลังจะย้ายไปอยู่นครปฐมแล้วเนี่ย
เกือบทุกที่แล้วเกือบครบเจ็ดสิบเจ็ดแล้ว
ใช่ เดี๋ยวผมจะไปเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลย
สู้ๆอีกนิดเดียว <laughs> อีกนิดเดียวใกล้แล้ว
พี่พี่เรียนอยู่คณะอะไรอ่ะ
เค เค บี เอส รู้จักปะ คณะบริหาร
ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก
บริหารธุรกิจเออนั่นแหละ
ใช่หรอแล้วแล้วมันมีนิเทศศาสตร์ปะที่นู่นอ่ะ
ของมขอ ไม่มขไม่มีนิเทศ
ไม่มีหรอโอ้เสียดายอ่ะพี่แบบฉีดวัคซีนยังอ่ะ
ยังเลยแต่ว่าจะไปฉีดเนี่ยวันที่สิบเจ็ดนี้
นี่มอไม่เปิดเพราะพี่เลยนะพี่ไม่ฉีดวัคซีนอ่ะโอ๊ยโอ๊ยพี่อะไรติดหลังก็ไม่รู้อ่ะดูให้หน่อยดิ
พี่หรอก
Sorry nyanda barasan, da takuti sampai di dada, ngana kira tamu.
มันใช้กับทุกคนหรือเปล่ามันติดไว้ขนาดนี้
ไม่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 ได้ใช้กับทุกคนทำไมอ่ะหน้าผมแบบดูเหมือนเป็นคนเจ้าชู้เหรอ
เออ
ดูแบบติ่มติ่มอ่ะ
ไม่แกเรื่องนี้มันต้องให้คนอื่นพูดด้วยอันนี้แกบอกเองมันไม่ได้
แบบไม่มีอะไรเลย
มันพูดเองไม่ได้หรือเปล่า
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยจริงผมเป็นเด็กดีมากเลยผมแบบตั้งใจเรียนไม่มีแบบเรื่องผู้หญิงไม่มีมาเกี่ยว
อ่ะสองบวกสอง
สี
yellow
สีเหลือง เก่งวะเก่งวะ
เออว่ะเออ
เป็นไงผมเก่งนะเนี่ย
อันนี้เริ่มเชื่อแล้วว่าเป็นเด็กเด็กเรียน
เฮ้ย คือแบบผมขยันมากเลยแบบ ทั้งเทอมผมเรียนได้แบบเกรดหนึ่งทุกวิชาพี่ผมเก่งปะล่ะ
จริงปะ
จริง เฮ้ย
เฮ้ยใครจะทำได้วะน้อยคนเว้ยทำแบบนั้นได้
มันไม่มีพี่ผมเนี่ยคนเดียวเลย
เอาดีๆ เอ้ย
พละผมยังเกรดหนึ่งอ่ะพี่คิดเอา
เฮ้ย
เออ
พ่อกับแม่ร้องไห้อย่างนี้ยังไงนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ร้องไม่ร้อง Where you come from เฮ้ยอ๋อเป็นคนไทยนี่หว่าดูเสื้อดูเสื้อ
<laughs>
เออพี่ชายทำอะไรเนี่ย
มาเข้าเวร
เออพี่ชายเล่น FiveM ไหมครับ
ไม่เล่น
ไม่เล่นเหรอแล้วเล่นอะไรอ่ะ
เฮ้ย ใครเดินผ่านมาเมื่อกี้
แฟนหรือเปล่าพี่แฟนหรือเปล่า
ผีหลอก ไม่มีอ๋อเล่นแหละถ้าถามมันก็น่าจะเล่นแหละ
อ๋อแต่ตอนนี้ผมไม่อยากเล่น FiveM แล้วผมอยากเล่นหน้าพี่มากกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อหมวยค่ะ
เหมย
หมวยหมวย
หมวยหมวย
อืม
อ๋ออย่ายิ้มครับใจผมเต้นยิ้มน่ารักมากเลยครับยิ้มน่ารักมากครับ แล้วอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ให้ทายค่ะ
สิบแปด
ไม่ใช่ค่ะ
สิบเก้า สิบเจ็ด สิบเจ็ด เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่บอกได้ไหมอ่ะ สิบสี่ จริงเหรอ อยู่มสอง แล้วแล้วชอบรุ่นพี่ไหมครับ
ค่ะ ชอบรุ่นพี่ค่ะ
ใช่เหรอ
ชอบรุ่นพี่ที่สุดเหรอคะ
อ๋อแล้วแล้วแล้วอย่างที่อย่างอายุสิบเก้านี่ได้ป่ะครับ
ก็ได้
อ๋อ
ค่ะ
ฝั่งแล้วดิพี่ก็มีสิทธิ์แล้วดิ
ก็มีกลัวผลข้างเคียงด้วยแต่แบบ หนูก็มาเถอะภูมิต้านทานหนูดีอยู่แล้วไง
อ๋อ อ๋อพี่พี่ก็ห่วงเหมือนกันครับ
อืม
อุ๊ย
เขิน
เฮ้ยอะไรติดหลังไม่รู้อ่ะดูให้หน่อยดิ
사랑을 했다. 우리가 만나 지우지 못할
เจ้าชู้แน่เลยแบบนี้เนี่ย
ไม่ได้เจ้าชู้ไม่ได้เจ้าชู้
หยอดเก่งมากเลย
โอเคครับทุกคนก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปวิดีโอนี้โอ้โหเย้ยเขินว่ะเลย โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมใครที่อยากให้มี อี พี สองนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเฮ้ยไอ้ไอ้ดีว่ะเฮ้ยโปรแกรมนี้ดีนะไม่ค่อยได้เจอคนต่างชาติเท่าไหร่นะก็จะเจอแต่ประเทศเราหรือว่ามันแบบ มันสามารถเลือกประเทศได้นะทุกคนเนี่ยดูดิมันก็มีแบบประเทศขึ้นมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเสียนาฬิกานะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ บ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับจุ๊บๆ